มีหนี้ค่ะ เงินหมุนไม่ทันค่ะ รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ใครเป็นเหมือนแบบพี่มุกบ้าง จนในที่สุดพี่มุกตัดสินใจมาลุยกับออนไลน์เต็มที่ จากแม่ค้าตลาดนัด ผันตัวมาเป็นแม่ทัพรายใหญ่ กทม. มีหนี้เหมือนกันค่ะ มีหนี้มีสินเยอะมากเลยนะคะ พี่มุกตัดสินใจมาทำตรงนี้ 1 ปีเต็มๆ ค่ะ ตัดสินใจนะคะ ซื้อบ้านใหม่ราคา 4 ล้านบาททุกคน และพี่มุกลุยกับออนไลน์แบบเต็มที่สม่ำเสมอมาก จนตอนนี้พี่มุกมีตัวแทนเยอะมากมาย และสอนน้องๆ ให้ทำตามแบบพี่มุกทุกอย่างเลย เชื่อมั่นมากค่ะ พี่มุกตัดสินใจรับสินค้าจำนวน 5,000 กระปุกเลยทุกคน เยอะขนาดนี้นะคะ พี่มุกเองก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของแบรนด์มางานทำบุญออฟฟิศใหม่ค่ะ พร้อมกับรับสินค้าจำนวนมากมายเลยทุกคน ใครที่ยังท้อกับออนไลน์หรือไปไม่สุด หรือทำยังไงก็ไม่ได้สักที ขายไม่ได้ ขายไม่ปัง ทำยังไงก็ไม่ปังค่ะ พี่มุกนะคะ ยินดีสอนแบบจับมือทำ และให้เหมือนครูคนหนึ่ง ให้แบบพี่น้องคนหนึ่งเลย อยากได้แบบพี่มุกไหมคะ มาค่ะ พี่มุกยินดีแนะนำและก็ให้คำปรึกษาค่ะ